อาระยะยนตรกิจรถยนต์มือสองคุณภาพดีวันนี้ผมจะพามาชม TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้นะครับเน้นความนุ่มนวลเน้นประหยัดและยังเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งไซส์ขนาดกำลังพอดีราคาถูกและจับต้องง่ายมากๆมาเดี๋ยวผมจะพามาดูดีไซน์ภายนอกและความเรียบร้อยโดยรวมกันนะครับข้างหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยตกแต่งมาเป็นสีของตัวรถตัดกับสีดำเงาและยังมีแผงด้านล่างขนาดใหญ่นะดีไซน์ไม่ได้สวยทำให้แบบดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวตัวนี้นะ หนึ่งจุดหก G คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้างเลยนะและที่สำคัญนะตัวนี้นะไฟหน้ายังไม่ได้ แอล อี ดี มานะครับยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่เป็นไฟสีเหลืองนะทุกคนแต่ว่าดีไซน์เนี่ยถือว่าดูดีดูสปอร์ตสวยมากๆนะเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานและในส่วนของล้อนะครับให้ยางใหม่ดอกยางเต็มๆขนาดยางให้มาที่ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ล้อแม็กยังเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะมากับรถสวยๆในส่วนของมือจับตัวนี้ให้มาเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับดีไซน์ได้สวยมากๆเลยอ่ะตรงนี้ตรงนี้มีแถบไฟเลี้ยวตรงกระจกมาให้ด้วยกระจกมองข้างดีไซน์มาได้ดีนะเป็นสีของตัวรถตัดกับสีดำด้านครับในส่วนของด้านท้ายดีไซน์มาได้สวยมากๆตกแต่งไฟท้ายแบบตัดโครเมียมนะครับทำให้รถมีมิติดูสปอร์ตขึ้นและที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ทั้งสี่จุดเลยนะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้ถือว่าดีไซน์มาได้ดีสำหรับพนักงานออฟฟิศนะดูความเรียบร้อยของตัวรถในส่วนภายนอกไปแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูออปชั่นภายในว่า Toyota Corolla Altis คันนี้ให้อะไรมาบ้างเริ่มจากตัวนี้กันก่อนเปิดประตูเนี่ยให้แบบ smart key มานะทุกคนตรงมือจับที่เปิดประตูตรงนี้นะจะมีเซ็นเซอร์ล็อกรถครับเปิดรถให้สะดวกมากๆเลยนะครับมามาดูในส่วนของภายในกันเริ่มต้นจากพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายจอเรือนไมล์แต่ยังไม่เป็นแบบดิจิตอลนะครับยังเป็นแบบเข็มอนาล็อกอยู่นะในส่วนของดีไซน์ที่ปัดน้ำฝนนะครับและไฟเลี้ยวผมถือว่าดีไซน์มาได้ดูดีมากๆเลยนะแต่ว่านะครับไฟตัดหมอกนะจะอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเปิดปิดไฟตัดหมอกกดตรงนี้นะครับในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับดีไซน์มาได้สวยมากๆดูที่จับเนี่ยคือลงตัวสุดๆเลยนะและยังมีปุ่ม control ในส่วนของกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานคันนี้ด้านข้างนะครับยังไม่ได้ช่องวางแก้วในส่วนของใกล้ๆแอร์มานะปกติโตโยต้าเนี่ยเขาจะดีไซน์ที่วางแก้วที่ติดแอร์นะแต่ว่าคันนี้ไม่มีมานะครับก็จะวางตรงนี้เอานะในส่วนของเกียร์นะครับให้มันเป็นเกียร์อัตโนมัติและมาพร้อมระบบ sequential shift ที่ช่วยในการ change เกียร์ขึ้นเขาลงเขานะเกียร์ต่ำเกียร์สูงได้นะเห็นไหมปรับมาเป็น manual เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้แต่ในส่วนของเบรกมือยังไม่ได้ให้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้านะยังให้มาเป็นแบบก้านดึงอยู่นะครับแต่ผมก็ยังว่าโอเคนะดีไซน์มาได้สวยนะครับในส่วนของคอนโซลด้านกลางนะฮะตัวนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ได้เนี่ยเก็บเหรียญเก็บของได้สะดวกนะครับก็มีช่องวางแก้วให้สองใบตรงนี้ถือว่าคอนโซลเนี่ยสามารถใช้สอยได้คุ้มค่ามากๆดีไซน์ได้สวยด้วยระบบแอร์ยังเป็นระบบแบบไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวานะครับก็ปรับร่วมกันมีระบบ auto มาให้ด้วยจอตัวนี้ยังไม่ได้ให้จอ touch screen มานะครับทุกคนมันเป็นจอวิทยุนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงสามารถต่อบลูทูธฟังเพลงได้สะดวกเหมือนเดิมแต่ว่าคอนโซลนะดูครับดีไซน์ไม่ได้ดีดูหรูหรามากๆช่องเก็บของอ่านี่ช่องเก็บของขนาดใหญ่มาดูในส่วนของที่บังแดดหน่อยนะครับอ้าวมีกระจกของผู้โดยสารฝั่งซ้ายมาให้ด้วยนี่สะดวกมากๆเลยนะและยังมีที่เสียบบัตรเสียบแว่นเสียบการ์ดตรงนี้สามารถเสียบได้ของคนขับก็มีเหมือนกันนะครับถือว่าดีไซน์มาได้ดีนะครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลัง ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะ ถือว่ายังนั่งได้สะดวกสบายนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ ห้องโดยสารถือว่ากว้างมากๆเลย ดูข้างนอกเหมือนจะรถคันเล็กนะ แต่เข้ามาก็ถือว่ากว้างนะครับ ไปกัน ห้า คนหรือว่า หก คนก็ยังได้เลยนะคันนี้ มีแอร์หลังมาให้ด้วย ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับดีไซน์ภายในของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ เรียบร้อยนะในส่วนของออปชั่นภายใน เดี๋ยวผมจะพามาดูความเรียบร้อย และความใหม่ของห้องเครื่องกัน มามาดูห้องเครื่อง เครื่อง หนึ่งจุดหก เห็นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะ ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร และถ้าใครนะวิ่งนอกเมืองทางโล่งวิ่งข้ามจังหวัดเดินทางไกล สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะ โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้ อัตราการประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดถึง สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ถือว่ายังทำได้ดีนะในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองนะ ก็ถือว่ายังไม่ได้กินน้ำมันมากขนาดนั้นนะครับ อ๋อ และลืมบอกไปตัวเครื่องนะครับเป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และรอบสูงถึง หกพัน รอบต่อนาที และยังมาพร้อมแรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตร มาพร้อมกับรอบที่สูงถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที ถือว่าอยากซิ่งก็ได้ อยากประหยัดก็ทำได้ดี และที่สำคัญนะน็อตฝากระโปรงดูครับ ไม่มีรอยไขรอยขันเลยนะ พวกซีเรียลพวกมอกเนี่ยยังอยู่นะ เดิมๆโรงงาน รถคันนี้ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน ซีลเลอร์ก็เป็นซีลเลอร์เดิมนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะฮะ รถสภาพใหม่สภาพดีแบบนี้ ต้องที่อารยะเท่านั้น ต่อไปมาฟังในส่วนของราคา Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้กัน ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่ารถสภาพใหม่สภาพสวยกับราคาที่ดีมากๆเลยนะ และมาฟังในส่วนของราคาผ่อนต่องวดกัน ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาท ตลอดสัญญาเท่านั้นครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นรถบ้านอีกหนึ่งคันที่สภาพดีมากๆ ที่อารยะยนตรกิจของเราได้มานำเสนอให้ทุกท่านชม เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ไม่ควรพลาด เป็นรถบ้านไม่แท้ไม่เดิม ถือว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น ต้นๆ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งที่เหมาะกับทุกการใช้งาน และที่สำคัญนะครับ รถจากอารยะยนตรกิจไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมมา ไม่มีตะต่อกอไม้ไม่แท้ไม่เดิม เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเครดิตดีนะฟรีดาวน์รถจากอารยะยนตรกิจ สินค้าคุณภาพ หัวใจบริการครับ